สวัสดีจ้า มาพบกับช่องน้องมดชาแนลจ้า วันนี้จะพามาชมพ่อกับลูก ตกปลา เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ เขาเอิ้นว่าอีหยังล่ะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าอีหยังนี่เฮ้ย <laughs> ฮะ <laughs> คือบ่เห็นปลาจักเทื่อ มีแต่เอา เอ้า มีแต่เอาเบ็ดออกไปซื่อๆ ตีเหยื่อ เหยื่อปลอมว่าซั่น ตีเหยื่อปลอม พะนะ เพิ่นว่า ลองเบิ่งเบ็ด โอ้ย หมากับพ่อหมาเด้ ลองตีเบิ่งก่อนว่ามันสิกางออกบ่ สิกางออกบ่ล่ะ อยู่คนละมุม อยู่คนละมุม ดิ้นแน่ๆๆๆ ล่ะเพิ่น เบ็ดเด้ บ่แม่นปลา จึ๊บ พุ้นน่ะ ตีได้ไกลปานนี้ติ โอ้ย เนาะ จะมีเสียง เสียงน้องหมา มันตัวใหญ่มันก็เลยเหนื่อย การสาธิตการตีเหยื่อปลอม พู้นน่ะ ตกพู้นน่ะ พู้น ตกอยู่ทางพู้น ก่อนเฮาสิไปตกจริง เฮาก็ต้องตีเหยื่อปลอมก่อนจ้ะ ที่หามันเฮ็ดบ่เป็น เฮาก็ต้องมาทำการตีออกไปจากที่จุดที่เฮายืนก่อน เฮาบ่ต้องย่างไปไกล เฮาก็ตีไกลๆ เอา เฮาก็เวลาเหยื่อมันกิน เฮาก็ค่อยดึงมา น้องหมากับพ่อน้องหมาเด้ พู้น หยังล่ะ บ่เอาดอก โอ้ย สมัน พะนะจ้า ตีไปฮอดพู้นน่ะ เราต้องฝึกไว้ก่อนจ้ะ ก่อนเราจะไปทำการตกปลาจริงๆ รับชมแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ